สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักครับ เนื่องจากมีข่าวนะครับมีคลิปที่ กำลังถูกนำมาเผยแพร่ในขณะนี้นะครับ เพื่อที่จะชูประเด็นว่าดร.ทักษิณนั้นเป็นหัวหน้าขบวนการล้มเจ้า แล้วก็โยงไปนะครับอาจารย์ชูพงศ์นะครับแกนนำนปช.ทุกคนอาจารย์ใจนะครับ ไม่ครบไม่มีคุณจักรภพนะครับ แล้วไม่มีผมด้วย <laughs> นะมีขบวนเสื้อแดงเขาบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเฉพาะ ขออภัยครับเป็นเฉพาะเสื้อแดงนะครับที่ มีพฤติกรรมนะหมิ่นเจ้า หรือไม่จงรักภักดีนะครับ ก็บอกไว้เลยผมเรียนตรงๆเลยผมไม่รักนะไม่จงรักภักดีนะครับผมคนหนึ่งนะครับไม่รักแล้วเชื่อว่าการไม่รักไม่ผิดกฎหมายนะครับและผมก็จะยืนยันอยู่อย่างนี้ว่าไม่รักนะครับ แต่ว่านะก็บอกไปด้วยว่าที่เราพูดตามหลักการเหตุผล นะครับถ้ามันผิดกฎหมายคุณจะฟ้องก็ฟ้องก็คดีความถ้ากฎหมายมันยัง บีบหัวประชาชนอยู่นะครับก็คุณก็บังคับใช้กันไปนะครับ นะเอาคนแก่อย่างอากงไปติดคุกจนตายคาคุกนะครับ แล้วคนอีกหลายคนเนี่ยไปจับกุมคุมขังเพียงเพราะว่าคำพูดสมยศพฤกษาเกษมสุขนี่เขียนบทความเองก็ไม่ได้เขียนนะครับ ก็จะทำก็ทำไปอันนั้นเป็นเรื่องที่ถ้าใครยอมรับกฎหมายอย่างนั้นนะยอมให้ปิดปากยอมให้เหยียบหัวเหยียบปากเหยียบสมองเหยียบมือ เขาก็ต้องอยู่ในสภาพอย่างนั้นแต่สำหรับผมผมไม่ยอมนะครับยังไงก็ไม่ยอมกลับไปอยู่ในแผ่นดินที่ไม่ให้พูดไม่ให้วิจารณ์ยกใครเป็นเทวดาเหนือใครทั้งสิ้น ตัวผมโดดโดดเดี่ยวๆนะครับไม่เกี่ยวกับใครครอบครัวผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับผมนะครับ คนในวงการในทุกภาคีนะครับหรือองค์กรที่ผมทำอยู่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความเห็นมาเหมือนกับผมนะครับ ใครนะจะมีความคิดเห็นอะไรเขาก็เสนอของเขาไปอย่างมหาวิทยาลัยประชาชนก็เป็นอย่างนั้นนะครับทุกคนรับผิดชอบเฉพาะสิ่งที่ตัวเองพูด นะครับภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเราถือหลักว่าไปหมิ่นใครไม่ได้ไปให้ร้ายใครไม่ได้ถือว่าพระเจ้าแผ่นดินก็มีศักดิ์และสีเท่าๆกับมนุษย์เราทุกคน เพราะนั้นถ้าเราไม่ไปเหยียบย่ำใส่ร้ายนะครับไม่ไปเบียดเบียนใครเนี่ยเราก็ต้องไม่ทำกับกษัตริย์ด้วยเช่นกันแต่เราเอาหลักการแล้วเราไม่กลัวด้วยว่านะจะต้องมีใครมาอยู่เหนือกฎหมายเหนือหลักการเหนือนะมนุษย์ทุกคนเนี่ยทุกคนเท่าเทียมกันถ้าผิด ก็ต้องพูดกันว่าผิดนะครับใช้หลักการเหตุผลแต่ต้องมองจากมุมมองของสิทธิมนุษยชนจริงๆนั่นก็เป็นเรื่องขององค์กรแต่นี่พูดฐานะส่วนบุคคลนะครับ ไม่ได้รักได้ใคร่นะสถาบันกษัตริย์เลยนะครับเคยรักแต่ว่าไม่รักและจะไม่รักนะครับคงไม่มีวันกลับมารักนะครับก็เป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าจะไปไล่ฆ่าไล่ฟันและเป็นองค์กรมาล้มไหมไม่ละครับ แล้วก็ที่เขาพยายามจะทำในคลิปนี้ก็คือบอกว่าดร.ทักษิณเป็นตัวการนะครับใช้ให้ทุกคนเนี่ยพูดอย่างนี้หมด บอกตรงๆเลยนะครับมั่วครับมั่ว คุณสนธิยานหรือกลุ่มคนรักเจ้าทั้งหลายที่ต้องการสร้างกระแสมาหนุนการล้มรัฐบาลเนี่ยที่จริงพยายามเหลือเกินนะครับที่จะบอกว่าทักษิณและตระกูลชินวัตรทำไมจงรักภักดีโถพ่อคุณแม่คุณยิ่งลักษณ์เขาได้สายสะพายกี่เส้น น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ใน เป็น กินเนสบุ๊กน่าจะมาเอา มาทำบันทึกนะครับว่าเป็นการได้สายสะพาย4เส้นในช่วงไม่ถึง2ปีนะครับ4เส้นในช่วงไม่ถึง2ปีนะครับไอ้พวกที่อ้างจงรักภักดีสนธิยานได้กี่เส้นนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็มั่วมาแล้วครับจงนะตระกูลชินวัตรเนี่ยถวายเงินให้กับทางวังไปเท่าไหร่ไม่จงรักภักดีเหรอฮะ ถามว่าในประเทศไทยมีใครเอาเงินไปถวายให้กับราชวงศ์จักรีเนี่ยได้มากเท่าตระกูลชินวัตรไหมนะ แล้วเขาก็พูดคือผมเนี่ยนะ คือ เห็นความอยุติธรรมอย่างเงี้ยการใส่ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ยนะครับนปช.ทุกคนแต่ละคนเขามีความคิดความอ่านนะครับ ทุกวันเนี่ยพรรคพยายามจะครอบแต่เขาก็มีอิสระเสรีในการที่จะแสดงความเห็นของเขาจริงๆเนี่ยถ้าเขาไม่มาอยู่กับพรรคนี่จะไปไกลขนาดยิ่งกว่านั้นอีก นะครับสิ่งที่เขาพูดผมก็ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดนะครับกระสุนพระราชทานก็ถูกไง ก็ในเมื่อเอา เขาไม่ได้ใช้คำนี้นะไม่ใช้คำนี้นะครับเอานะทหารรักษาพระองค์ไปยิงหัวก็ใช่อ่ะมันผิดตรงไหนอ่ะก็ไม่ได้บอกว่ากษัตริย์ภูมิพลเป็นคนสั่งแต่บอกว่าอย่าให้นะทหารสองหน่วยนั่นนะของ พระมหากษัตริย์และพระราชินีเนี่ยออกมายิงฆ่าประชาชน คนอื่นฆ่าไม่เป็นไรนะ ก็มันก็ไม่เห็นมีอะไรผิดนะครับเรื่องการปลดรูปปลดอะไรเอาเขาก็เอาความจริงมาพูดแล้วมีปัญหาอะไรครับ ผมนี่ไม่มีรูปถ้ามีจะปลดให้ดูออกอากาศให้เห็นด้วย นะครับ ก็ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรปลดรูปมันจะมีปัญหาอะไรมันผิดอะไรแล้วล้มเจ้าตรงไหนนะครับ เขาก็บอกกันว่าและความเป็นจริงถ้าจะบอกให้ก็ได้ครับคนอีสานคนเหนือจำนวนมากเขาก็ไม่เอาอ่ะเขาก็ไม่รักแล้วอ่ะก็เหมือนผมผมไม่รักอ่ะแล้วจะมาบังคับอะไรคุณจะทำอะไรได้อ่ะ นะมันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วจะไปโยงเพื่อจะทำลายคนตระกูลเดียวเพื่อจะสร้างให้คนเกลียดชังและนะสร้างความชอบธรรมในการที่จะเอานะมวลชนมาล้มรัฐบาลแล้วจะดึงอำนาจให้กลับไปสู่ระบอบที่ตัวเองเนี่ย นะสามารถชนะได้นะเพราะว่าเลือกตั้งปกติแล้วสู้ไม่ได้ก็ไอ้พวกที่แพ้ทั้งนั้นไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็ไปรับใช้นะครับทางด้าน นะตระกูลที่เขามีความหมิ่นเหม่ที่จะอยู่ไม่รอดในโลกนี้นะครับผมดูแผนที่ในโลกเราเนี่ยนะครับเมื่อกี้ซ้ำอีกทีเนี่ย ปรากฏว่าประเทศที่ยังมีกษัตริย์เป็นประมุขเขาเรียกว่า constitutional monarchy เนี่ย มันเหลืออยู่ไม่กี่ประเทศแล้วครับแล้วถ้านับพื้นที่นะถ้าตัดประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อังกฤษแล้วก็แคนาดาซึ่งเป็นสหภาพ เครือจักรภพเนี่ยนะครับซึ่งมีกษัตริย์ เป็นควีนอลิซาเบธเนี่ยนะ ของประเทศอังกฤษอยู่เนี่ย นอกนั้นก็ แทบไม่เหลือแล้วครับประเทศกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกส่วนใหญ่ประเทศเล็กกว่าไทยทั้งนั้นมีญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ในยุโรปก็ไม่ใช่ประเทศใหญ่อะไรครับเหลือไม่กี่ประเทศแผนที่เรียกว่าถ้าดูทั่วโลกเนี่ยนะถ้าเอาพื้นที่เนี่ย ตัดรัสเซียตัดจีนออกไปก็ลองนึกดูกันแล้วกันครับกระจอกกระแจ๊กกระแจ๊กคนไม่กี่ตระกูลนะครับแล้วเมืองไทยนี่แหละมาบ้าบอกันอยู่ได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าให้เป็นล้มแต่ผมกำลังบอกว่าเรานี่เชิดชูกันเกินเหตุเลียกันเกินเหตุครับ โอ้โหดีนักหนากันเหลือเกินอย่างเงี้ย แล้วที่ในความเป็นจริงทำไมไม่มาพูดความจริงกันก็ปรับพระราชฐานะเสียอย่ามานะยกยอแล้วก็เทิดทูนเสร็จแล้วเนี่ยนะอ้างความชอบธรรมในการไปทำผิดทำชั่ว มันก็ทำให้สถาบันเสื่อมเสีย ทุกวันนี้นะครับทั่วโลก นะครับที่อยู่กันได้เขาก็ปรับเนื้อปรับตัวทั้งนั้นนะครับแล้วเมืองไทยจะบ้าบอไปถึงไหน ที่จริงเนี่ยนะที่พูดเนี่ย ถ้าคิดซะว่าสถาบันกษัตริย์ต้องปรับตัวแล้วก็ไอ้พวกที่มาห้อยโหนทั้งหลายเนี่ยเอามันออกไปให้หมดเนี่ยจะทำให้สถาบันกษัตริย์ยังพออยู่ได้นะผมก็เชื่อว่าวันนี้นะคนเสื้อแดงเขาไม่ได้คิด อย่างผมเนี่ยนะเขาไม่ได้คิด มีน้อยอ่ะคนเสื้อแดงที่เขาจะมากล้ามาพูดอย่างนี้แล้วก็มาแสดงตัวหรือทำอะไรก็กฎหมายค้ำหัวอยู่จะมีใครทำอะไรได้อ่ะ นะครับ โยงมั่วกันไปหมดนะครับแล้วพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยผมยังว่ายังเห็นบางคนยังรักพระบรมอยู่เลย นะครับถ้าขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นมิตรกับประชาชนเป็นมิตรกับชาวรากหญ้าไม่ใช่มากดหัวชาวรากหญ้าหรือให้ใครก็ได้อ้างชื่อไปกดหัวชาวรากหญ้าเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้อยู่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรผมก็รู้จักคนที่วิจารณ์เจ้าอะไรเยอะนะครับผมก็ไม่เห็นว่าใครคิดว่าจะต้องไปล้มไปล้างเอาปืนไปไล่ยิงมันเลยฆ่าล้มตระกูลมันเลยไม่เคยมีใครนะผมถึงบอกไอ้ขบวนการล้มเจ้าที่ว่ากันเนี่ย มั่วนะครับแล้วยิ่งไปบอกว่าทักษิณเป็นคนบงการเนี่ยบอกเลยมั่วสุดๆครับ ต่อหน้าลับหลังเนี่ยดร.ทักษิณก็มีนะจงรักภักดีมาตลอดนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงแล้วล่ะพอโดนแล้วโดนอีกเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่ว่ายังไงเนี่ยโดนยังไงก็ไม่เคยแสดงอะไรออกมาแล้วก็ไม่ได้มาหนุนหลังอะไรเลยนะครับ แหมถ้าเกิดว่าเนี่ยอยู่ๆดร.ทักษิณมาบอกว่าเนี่ยดร.เพียงดินเห็นกล้านั่งเนี่ยแล้วก็พูดเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ยเข้าท่าดีเอาเงินไป100 ล้านเลยตั้งเป็นขบวนการล้มถ้ามันมาแล้วจะบอกให้ฟังนะครับ เนี่ยทุกคนที่สู้กันแต่ละคนอาจารย์ชูพงษ์นะพี่บูดไซเนี่ยไปดูเถอะสภาพอ่ะ นะครับแต่ละคนนี่อยู่ด้วยนะไม่มีใครมาอยู่ใกล้ด้วยซ้ำนะครับ ถึงเขาจะเห็นด้วยหรือยังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครมายุ่งด้วยเลยไอ้พวกเนี้ยพวกเราต่อสู้กันด้วยในจิตวิญญาณแล้วเราก็ยกระดับเรานะไม่ได้เป็นคนที่นะบ้าบอคอแตกเขาเรียกว่ารุนแรงแล้วก็พูดไม่มีเหตุผลนะ ถ้าเราด่าเนี่ยที่จริงนะเราก็เตือนกันพวกเรากันเองนี่แหละว่าจะได้ใช้คำพูดที่มันหยาบคายเราต้องเอาเหตุเอาผลมานะครับ คือพี่น้องที่เขารักเขาหลงอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราก็ไม่เคยเป็นผมเองก็เคยเป็นนะครับตั้งแต่ว่าถ้าเราหลุดมาด้วยเหตุด้วยผลแล้วเราก็ยังคิดว่าทุกคนในโลกนี้เกิดมาเนี่ยมันก็มีเวรมีกรรมมันก็ต้องใช้เวรใช้กรรมจะไปล้มไปล้างนะไปอันนี้กันเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องนะดีนักหนานะครับเราก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นนะครับแต่ทุกวันนี้มาพูดเรื่องเหตุเรื่องผลเนี่ยโอ้โห มันจะฆ่าจะฟันเอามันอะไรกันนักกันหนาพี่น้องไทยเอ๋ยฮะพวกคุณจะโง่งมงายกันไปขนาดไหนเล่า นะครับลองฟังเหตุผลมั่งถ้าคุณรักอย่างมีเหตุผลมันจะได้ยั่งยืนแล้วคุณจะได้ไม่เป็นเครื่องมือออกมาฆ่ามาฟันคนร่วมชาติ นะครับก็เอาแค่นี้ครับบอกตรงๆไม่ได้มีขบวนการอะไรเลยนะครับพวกผมฐานะที่อยู่ตรงเนี้ยที่พูดที่ว่าเนี่ยเกิดจากจิตสำนึกส่วนตัวทั้งนั้นนะครับไม่ได้รับเงินรับทองอะไรใครมาแล้วก็ระดับอย่างผมนะอาจารย์ชูพงศ์ประกาศไปแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกใครจะมีปัญญามาซื้อน้ำหน้าไหนจะมีปัญญามาซื้อ ต่อให้เป็นคุณทักษิณ10คุณทักษิณมาก็ไม่มีทางครับ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยคุณทักษิณเขาจะมายุ่งทำไมฮะทุกวันนี้ขนาดทำตัวไม่เปิดเผยนะบางคนก็ขุดนู่นขุดนี่มาดังที่โดนทำเนี่ยยึดทรัพย์ล้มอำนาจสั่งให้มาฆ่าเนี่ยมันก็คนใกล้ตัวกษัตริย์ทั้งนั้นน่ะเปรมปรีสุรยุทธ์ และไอ้ที่จะมาล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ใครอ่ะก็องคมนตรีออกมาพูดกันชัดๆแล้วกระบวนการต่างๆทหารก็ไปดูเถอะนะครับไอ้คนที่มีอำนาจอยู่ในตอนนี้ใครรอทั้งนั้นสายที่ใกล้กับทางวังทั้งนั้น แล้วเขาจะไปกล้าอะไร ไปกล้าอะไรครับไม่กล้าพูดแม้ทั้งต่อหน้าลับหลังอะไม่กล้าหรอก นะครับ เพราะว่าขนาดไม่พูดก็ยังจะเล่นเอาเขาตายทั้งตระกูลอยู่แล้วเนี่ยยึดทรัพย์อะไรเข้าไปเนี่ย ครั้งนี้โอ้โหเขานี่ถวายเงินจงรักภักดีจัดงานให้อย่างยิ่งใหญ่เนี่ยจะมาทำเขาอีกอ่ะคือมันฐานะคนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมันก็อดไม่ได้ที่จะมองตรงนั้นผมเนี่ยไม่ได้ไปรักไปศรัทธาอะไรมากมายกับดร.ทักษิณนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นคนวิเศษวิโสหรือดีเด่นซะอะไรมากมาย แม้กระทั่งความเก่งเนี่ยผมก็ว่ามนุษย์เราไม่มีใครเก่งกว่าใครแบบเลิศเลอเกิดมาแล้วต้องเหนือกว่าใครลัทธิบูชาคนผมก็ไม่เอาด้วยแต่ไอ้ที่ทำกับเขานี่มันน่ารังเกียจแล้วยิ่งจะพยายามจะในใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะต้องอยู่ใต้ตีนของคุณทักษิณหรือยังไงคนเสื้อแดงทุกคนนี่จะต้องรักทักษิณหมดหรือไงหรือสู่ฮกต้องยอมทุกอย่างหรือยังไงความคิดไม่มีเลยหรือยังไง แต่ละคนเขาจบปริญญาโทปริญญาเอกกันก็เยอะแยะนะครับ นะ ก็สังคมไทยมันเป็นสังคมที่อย่างนี้แหละครับมันคือไม่มองเหตุผลไม่เข้าใจกันไม่ยอมรับกันไม่เคารพกันเพราะมันมีที่มาที่ไปว่าคนไม่เท่ากับตน ในที่สุดหารู้ว่าตัวเองนั่นแหละตกไปเป็นทาสนะแม้กระทั่งในที่สุดเนี่ยให้คนอย่างสุเทพเทือกสุบรรณอย่างเงี้ยมาเป็นคนชักจมูกอ่ะ แล้วไอ้หลักกงหลักการอะไรลืมไปหมดเลยเอาอย่าบ้ากันนักเลยครับผมไม่รักกษัตริย์นะครับ แล้วก็ถ้ามีไม่มีผมไม่เดือดร้อน นะครับถ้าให้โหวตผมก็ไม่เอาไม่มีดีที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งลุ่มหลงคนจะได้มองคนเป็นคนเท่ากันสักทีไม่ใช่เป็นยศถาบรรดาศักดิ์เป็นชนเป็นชั้นอะไรงั้นไม่เอานะครับ แต่ว่าถ้าจะมีอยู่ก็ไม่ได้นะผมไม่คนคนเดียวไปทำอะไรไม่ได้แต่มาถามอีกครั้งหนึ่งไม่จงรักภักดีนะครับ